เพื่อนกูเพิ่งโปรไปเมื่อกี้แบกดัน
ไอพวกเล่นเปาไอพวกกระจอก เขากวาดแกว่งดาบอยู่ข้างในนู้นนะ
พูดเชื่อว่าพี่เจ้าเขาไม่กลับมาที่เดิมเขาใช้กำลัง มีปัญหาอะไรไม่รู้กลางหน้าจอ ไอ้เต้หายอ่ะ ดูดิ อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยไม่ออกมาเลยเนี่ย
กระจอกนะ
ใช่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 
เหมือนมึงอะหมี
เหรอ
วาย
<laughs>
เป็นไงฆ่าพี่ตาได้แล้ว
มึงลงมาดิมึงโดนกูฆ่า
ไม่ลง อยู่ข้างบน
กระจอกนะ แตงแตงแตง ถีบไม่ได้ด้วย
อ่า
<laughs> แล้วเพลงแม่งคือตอนเราต่อสู้กันมันดีเลยมี เพลงมันมีลิขสิทธิ์ปะวะ
มีใครเห็นแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
แอบโคตรเนียนไม่มีใครเห็น
ลิเก
เพื่ อนกูไม่สามารถฆ่าใครได้ มีกูคนเดียวที่สามารถยืนไม้ตรงนี้ได้คนเดียว
ทำแน่นักมึงก็เข้ามา มึงแน่นักมึงก็เข้ามา
เอา
อ๋อนี่ครับเขาทะเลาะวิวาท
เรียกกูอาจารย์ซะ
โอ้โห
ว่าค่ะค่ะ
ฝันเลือดแล้ว เตระวัง เตสามารถกันตัวเองได้ เราต้องเรียกเขาอาจารย์นะเต้มั้ง
ปิดลงมาจานอุ้ย
คิดจะลงกูอะของหรือยัง
ฮะ
เราเรียกเขาอาจารย์ก็ได้
วะ
เลือดเต็มพื้นแหละเลือดใครก็ไม่รู้
เฮ้ยกูจะกลับเนี่ยกู ไอ้เหี้ยกูจะกลับกูก็ไม่ได้กลับแค่กลับอยู่ตรงนั้น ตากูอยู่ข้างหลังมึงอะที่เดิมเลย
คิดว่าแน่เข้ามา
จริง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 
โอ้ก็นึกว่าแน่ที่แท้ก็แหน่ในคลอง
เนี่ย
<laughs> นึกว่าแน่เถอะ นึกว่าจะแกล้งโอ้อ้าว
สองรุมหนึ่งเอาไหวปะ
ไหวเนาะ
ปาเต้รู้มาเลย
<laughs> เฮียภัยคุกคาม
เออตก
มีคนกำลังมาสัมผัสได้ มันอยู่ข้างล่างนะ
เขาไม่เห็นหรอก
มันอยู่ข้างล่างอะมันกำลังเดินขึ้นมา
หรอ
ใช่
คนละอัน
เงินนี่คืออันข้างหน้าใช่ไหม
ไอ้เต้หายไปไหนวะ
เอาจริงอะเต้
ที่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เต้ไม่กล้าแน่เลย
บาทเนี่ยนะ
ไอ้เต้อย่าหายไปไหนอ่ะ
<laughs> เป็นวัยรุ่น boxing ดีกว่า <laughs> บูทลมไม่ดู
วิ่งวิ่ง
เอาบูทลม นี่ดูบูทลมโชว์
มา
กดผิวมากไม่ได้มันไม่
แค่นายพูดถึงชื่อเลยมันก็มาละ
เอ้ยตายตายได้ไหม แต่ผิวไม่ตาย
มา วัยรุ่นบูทลม นี่ไม่ใช่ปากฉลาม
แหน แหน
<laughs>
โอ้ใครตายแล้วนะมัน
เจอกัน แควก
ไอหมีตายเต้มันได้ไงอะกระจอก
ไม่มีทางกูจะข้ามได้แล้ว อย่า
ไอพวกย่าๆเนี่ยกูเห็นตายกันมาทุกตัวแล้ว
แม่งกูต่อให้เฉยๆกูต่อให้เฉยๆ ต่อให้เฉยๆ
มามึง
อย่า
ตั้งค่าให้ดู
<laughs> ต่อเลยมึง
ไอ้เว้ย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 โอ้
ไอ้เหี้ย
<laughs> ดูดาบดิโคตรเท่อะ
เวลามันไม่มี
ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้เก่งเก่งตึงตึง
เอ๊ะ
เบ้ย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 โอ้โห
ขอผลบากี้หน่อย
ดูอย่า เด็ก
ขอผลบากี้หน่อย
เอาบทบากี้เลยมึงมัวเรื่องแล้วมึงอะ
มา
แล้วก็มีผลบากี้ได้เลย มันแค่ผลสั่นอยู่นะตอนนี้เจ๊ก็เลย
<laughs> ไม่ทันได้ทำอะไร
บอกแล้วเต้ต้องไปกินผลบากี้มึงกินทำไมผลสั้นนะ
เหี้ยไม่ได้แบบผลโง่
ก็
ก็นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แหน่ในคลอง
ไอ้เต้ อย่าไปยอม
กำลังตึงเลยนะเนี่ยกำลังแบบวัยรุ่นบอย
แต่ต้องมีลุมเขาเข้าทีละคน
คำว่า boxing ยังไม่ทันมาเลยตายซะแล้ว
จะไม่เล่นตรงนี้ตลอดกาล
มา
ไอ้เต้พาไปเล่นปลากลัวไอ้นี่อะไรกระโดดเก่ง กระโดดตรงนี้ไม่เก่งแล้วทีเนี้ย
<laughs> ท่าอะไรวะนะ
ไหนกูเตะสูงเตะ
อะไร
<laughs>
ก็อะไรวะ เกิดตรงนี้ตอนไหนวะเต้ไม่บอกกูวะ
เฮ้ยไอ้ต้าแม่งโป
เออเออ
ใช่เต้
นอหมีเนาะ
กูโปเออกูโปกูโป
ใช่ใช่ใช่
โคตร
งั้นมึงต้องเอาชนะกูกันให้ได้นะ มึงสองตัวเลยนะน่ะ
เรียกก้อนคือของหลัง
โอ้ยจอด
ที่มันน่าเกลียด
อะไรอะไรอะไรเพื่อน ก็มีแค่คนเดียวที่สามารถเหยียบไม้ตรงนี้ได้
<laughs>
เรื่องจริงเหรอ
ปัง
เห็นกูจะต้องกระโดดฆ่าตัวตายเหรอ ไอ้
ขนาดนั้นเชียวเหรอหมี เต็มนักขนาดนั้นเชียวเหรอ
มึงต้องมาฆ่ากูฆ่าตัวเองได้
แทนที่จะให้มันแบกก่อน
ที่บัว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 เอาไม่ทัน
ไอ้หมีกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างล่างนะข้างล่างมึงอะตอนเนี้ย
โอ้เต้แม่งโปรใช้พวกให้ฮาคิสังเกต
มานะ
คนละแมปกันนะ
ฮาคิสังเกตมีอยู่แล้วไงเป็นฮาคิสังเกตขั้นสุดด้วย
อืมผ่านสุด
คำสุดอะไรอ่ะกูยืนอยู่งงๆแต่ได้เจอวิ่งมาฟันกูให้กูฟันให้ตายก่อน
แต่ว่า จะหลบได้
เต้กูแอบอย่างเนียนไม่มีใครมอง
อะไรมึงพูดมากไรมึงบ่นอะไรมึง บ่นอะไรไอ้เหี้ยเท่าบ่นอะไร เอากูเดินไป
แหว
เกิดเดินขอบประตู
ค่ายแล้วกูค่ายแล้วค่ายแล้วเหี้ย อื้อหือศพกูปลิวไปนู่นเลย
เอาไอ้หมีเป็นพวกกูดีกว่า
จิกกี้
ไอ้หมีเราเป็นในโทรศัพท์ด้วยกันไอ้หมีระวังหลังไอ้เจ้าโอ้ยวาย
ที่อยากมีเต้ก็โง่ใช่ไหม
ฆ่าตัวตาย
โอ้โหแค่แพ้ให้ผมดังมาครับ
เออ
เอานะดีสุดบอกเลย
เต้มีผลอะไรในกล่องมั่ง
เด้ดูนิ่งเด้
คาถาอะไรเนี่ย
หนีวิ่งไว
เต้มึงแดกผลบากี้ดิ ให้ผลบากี้โคบได้
แล้วใช้ดี
ไอหมี มามึงเข้าอ่ะ มึงเข้ามา กูให้หมดเลย เดี๋ยว
เอ้ยไงอ่ะเห็นแหละ ทำไมกูบอกไม่ได้อ่ะ
ความรู้เลย
เอาเพื่อนโทษ กูบอกเกินไอ้เหี้ย
ทีนี้กูเบาเสียงไว้ หาขี้สังเกต
แต่เห็นหลบแต่หลบไม่ได้เลย
ยังไงก็หลบไปแล้วไงยังไงก็หลบไปได้
กูมีหาขี้สังเกต ขั้นสุดเลย
ไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เล่นนี่ดิแต่เล่นแล้ว